ครับ เหนื่อยก็พักนะครับ เกษตรกร อยากมีอะไรก็ต้องสร้างด้วยตัวเองนะครับ กาแฟ กล้วย เนาะ มะนาว นะครับ สร้างด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปท้อมันนะครับ เหนื่อยก็พัก มีกินมีใช้ตลอดนะครับ เกษตร นี่ มะนาว กล้วยนะครับ กินไม่หวาดไม่ไหว นี่ นี่รอตัดหญ้านะครับ นี่เป็นแปลงฝรั่งกิมจูครับ นี่สับปะรด นะครับ ทั้งหมด นะครับ มีแรงก็ทำนะครับ เกษตรกรกล้วยนะครับ กินไม่หวาดไม่ไหวนะครับ นี่ รอตัดหญ้านะครับ นะครับ โกโก้นะครับ นี่กาแฟเจอแรงนะครับ นี่มัมเบอรี่ นะครับ ปลูกไว้ลูก กินนะครับ ไม่เน้นขายนะครับ ปลูกไว้กินอย่างเดียว นี่ นะครับ เกษตรกรต้องอย่าท้อนะครับ นี่ มีกาแฟ กาแฟปลูกไว้กินเองนะครับ กินไม่หวัดไม่ไหว นะครับ ปีสองปีก็ได้ผลแล้วนะครับ นี่ต้นโกโก้นะครับ นี่โกโก้นะครับ สองปีก็ได้ผลแล้วนะครับ นี่ มะนาวตายตินะครับ มะนาวไร้เมล็ด งามจัดนะครับ ผลยังไม่ยังไม่ติดเลยรอบนี้ นะครับ ครับ เดี๋ยวผม ไปพักก่อนนะครับ ตัดหญ้าเหนื่อย แล้วเดี๋ยว นี่ตัดตอนเที่ยงนะครับ ประมาณบ่ายสอง นะครับ เดี๋ยวช่วง ช่วงตอน ตอนเย็นๆเดี๋ยวตัดอีกรอบหนึ่งไปพักก่อน เหนื่อยครับ สู้ๆนะครับ เกษตรกร